You're caught in the wire. Will I lift you out?
สวัสดีครับ นี่คือรายการ TheSkullGamer TV นะฮะ มาพบกันอีกแล้วใน part 2 ภาคนะฮะ ชื่อภาคว่าอะไรฮะน้องกัส
ฮะ
ชื่อภาคนี้ชื่อภาคอะไรฮะ
ไม่รู้
กูบอกเองนะฮะลุยเหมืองฮะ ขุดเจอในภาคที่แล้วคงจะจำได้นะฮะ
เออครับ
เงิม
จำไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าผมไม่มา
ฮะขุดไปแล้วฮะ ขุดไปให้เยอะเท่าที่จะทำได้นะ จะได้ไม่ต้องลงมาอีกหลายๆรอบ ยิ่งเจอเพชรยิ่งดีฮะ เจอแล้วฟินมากเลย
แป๊บหนึ่งนะพี่ ครับเลย
อ้อคันตาคันตา โอ้ย โอ้โหลาวา เห็นแวบแวบ แวบแวบแฟบแฟบ อ้าวเหี้ยตัน ตันอะตัน ตัน โอ้ทอง วิดวิวจะทองฮะ ต้องใช้
โอ้ผมเจอกล่องเลยนะกูว่ายังไม่บอกพี่ซะหน่อย
เหล็กขุดอะ ต้องใช้เหล็กอะทำไงอะเนี่ย ขุดเหล็กก่อน น้องมีเหล็กป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมพักให้
เค อู้ยเสียวเสียว
เดี๋ยวเอาถ่าน
เอ๊ะน้องกัดอยู่ไหนวะ
คุณนะ
วะ อ๋อทองอีกแล้ว ไม่เคยขึ้นนี่ไม่เห็นทองเลยเนี่ย เหมืองอะตอนนี้ไม่ทำอะไรมีหินอย่างเดียว ขุดแต่ถ่านตอนนี้ ยังไม่เจอเหล็กเลย เจอใน part ที่แล้วลืมเผา ตัวยไป อยู่ไหนอะกัดเอ๋ย
นะรอแป๊บนึงจะรีบไปไหน
โอ้โหซอมบวกบวกแล้ว บวก บวกคิติคอนคิติคอน บวกติคิติคอนเอือ อู้ห้องโถงใหญ่ เอื้อเอื้อเอื้อยิงเขหน่อยเขหน่อยเอื้อ เออเอออัดเลย อยู่ไหน เสร็จยัง
ฮะเสร็จแล้ว
เอามาเลยนี่ไงเจอเหล็กพอดีแล้วฮะ ขุดเลย
พี่ก็เอาไปเผาพี่เอง
โอ้ยซอมบี้เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้ creeper พูดผิดจำโทษ
เอาประทาน
เฮ้ยอยู่ข้างบน โอ้ขุดเลยเหรอ เร็วขอ pickaxe หน่อย pickaxe
โอ้ย ล่วงได้ไงวะ
pickaxe หน่อยโว้ย
อะไรพี่มัน ใช้ไม่ได้เพราะว่าเหล็กมันน้อยกว่าเหล็กน้อย
ชีกระแดะกระแดะแมวกระแดะ
งั้นก็เอาไปแบ่งกันก็ได้
ขับเองเว้ยกูร็อก
ไม่เป็นไร อ่ะเอาไป เอาเองนะเอาเองก็ได้
กูเอาแต่มึงไม่ให้
พี่เดี๋ยวมันร่วงลงมาให้เต็มเลยไม่เกี่ยว
โอ้ยห่านไอ้ซอสเผ็ดเลยเผ็ดเลย
ก่อนนะ พี่เล็ก แล้วนะ
เอ้าล่วงอย่างเงี้ย ไม่มีเซนส์เลยเรา creeper มึงอย่าเจอนะ แต่ลาพีชโยนใส่หน้ามึง
โอ้โห
โหดนะเนี่ยโหดนะเนี่ย นี่โหดนะเนี่ย
โอ้นี่โหดเลยเนี่ย
โอ้โหเนี่ยตัวเดิมด้วยเนี่ย อ๋อแตกแจก500
แรงใจ500
โอ้โห
พี่
ชุม
มาติพี่
creeper ชุม
เดี๋ยวแบ่งนะทองทองอ่ะ
ไม่อยู่แล้ว
พี่ทอง
ไปละโอ้สุด speed จึกจึก เสียงนี้มัน ไหน pickaxe อะ
ฮะ
pickaxe อะ
อะไร pickaxe เหรอ
เงิม
เอาไปนี่เหลืออันเดียวนะอันนั้นของผม
อ๋อแทงแทงแทงคิ้วแทงคิ้ว แทงคิ้วแตก
เนี่ย ได้ทองมาเต็มเลยเดี๋ยวแบ่งกันนะทองอ่ะ
อ่าฮะ
ได้14อันได้12 ทำกินคนละ6เฮ้ยผมเจอ ถ่านไหมทองแล้ว ยองอ่ะเฮ้ย
เพื่อกันไม่ให้
ลาม ได้ยังไงวะ
อะไรตก
นั่นนะตกมาได้ยังไง
ลาวา เละ ขุดทอง ขุดทองแล้วขุดทอง
แกมาแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยคลิป เปอร์บัก
อ่ะฮะ pickaxe ไปฮะ
ใจเลย
นี่นะฮะ ตัวจะไป craft pickaxe ของตัวเองละ
โอ้
โอ้โหตรงนู้นแดงเผือกเลย
ไอ้
โอ้ lag กัดเซิร์ฟตรงนี้ lag จริงเลยนะ เอาเจอละ เอาไปเลยฮะ pickaxe ฮะกูคืนฮะเอาไปเลย เล็กขอนะอุ้ย โอ้เจ็บสกิดฮะแค่สกิดฮะ พวกไก่ก็เป็นอย่างนี้นะฮะแค่สกิดฮะกากฮะ
เปอร์บอก มันกินให้นะมึง นี่ จะได้หายขัด
ดีฮะได้หินฟรี
กลับไม่
โคตรเท่
จะได้ขัด
ไม่มีหมอกด้วยเนาะ เซิร์ฟต้องมี Herobrine เปล่า
นะ
เห็นแม่งมีหมอกด้วย
ทำไม
ปกติ Herobrine จะออกมาตอนมีหมอกใช่ปะล่ะ
ไม่รู้
เนี่ยเต็มเลยหมอกอุ้ยจะตกใจหมดไอ้ Slender Man บ้า
ลาวาเว้ยเอ้ย เราเดินกลับมาทางเดิมนี่หว่า
ไม่ใช่ไง
หมดไอ้
นู่น ถ้าเกิดจะขึ้นมาต้องขึ้นไปทางบนนะเห็นปะ จะไปหาใหม่อีกอะขึ้นไปข้างบน
เดียวเลยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะเผาเหล็กก่อน มีหินเท่าไหร่วะ
อ้อบอกเหล็ก
ทำโต๊ะค้าก่อนดิ
บ้านนะ เราไม่ใช่ไม่เอา
ทำมันตรงนี้แหละ
ทางตันพี่ ทางตันแล้วมันก็มีทางใหม่
พี่จะเห็นนะ pickaxe ทำเผื่อไว้ทำอะไรไม่รู้ไม่ใช่เหล็กทั้งไหน
พี่เดี๋ยว
อ๋อนั่น charcoal
มาแล้ว
ใช้ charcoal ไปก่อนแล้วกันนะฮะ
จะลงในลาวาแล้วพี่
ทีนี้ก็รอเหล็กรอลิงฮะรอเหล็กเอ้ยรอลิงรอเหล็กรอเหล็ก ถ่ายมากี่นาทีแล้วเนี่ย
ได้รับนามมันก็คือ
แป๊บนึงนะขอดูก่อนมาถ่ายมากี่นาทีละ
นามเป็นสไปเดอร์นางหง
8 นาทีแล้วเหรอเนี่ย
คิดได้ไงเนี่ย เอ้ยพี่เอาของผมเผาด้วย
ยัดเข้ามาเลย
ไป เอ้ยเอามาแบ่งกันนะพี่พอตอนแบ่งเสร็จปุ๊บเอ้ยพี่มีไม้ไหม
พี่มีไม้อยู่
ทำกล่อง ทำกล่องกล่องเก็บพวกของโอ้ย
โอ้ย เสียงนั้นมันสเกนี่หว่า
เชี่ยเกียวตัน
สเกนี่หว่า
ตาย นานแล้วอ่ะ พี่ทำกล่องเลยนะ ไว้เก็บอะไรอย่างเงี้ยพอ อย่างนั้นไงอย่างนี้ เอาดิด้วยเล็ก
ทองพี่ยัดไว้ในนั้นแล้วนะ แอคเราจะเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ไม้ หิน ดอกไม้มายัดทำไมวะ
นี่ ดอกไม้เหรอดอกไม้ก็ต้องทำเงี้ยดอกไม้ให้คนเกะกะ
นะจะไปขุดต่อนะฮะ
ว่าเอาพริกแกงทิ้ง
ข้างบนมันมีอะไรวะ อ๋อมีจริงด้วยเว้ย
แกทิ้งละ
เฮ้เฮ้เฮ้ ถ่านหิน มีถ่านนะ
ไหนอ่ะ โอ้ย
โอ้ถ่านเยอะจริงๆเลย
โอ้ยเก็บตันเนี่ย เตี้ยนี่
เราจะไม่ขึ้นออกจากเหมืองจนกว่าจะเจอเพชรนะฮะ
ได้รับฉายานั่นก็คือไอสเลนเดอร์นั่นเองฮะ เลยเปลี่ยนเป็นไอสเลนเดอร์ไหม
โอ้ซอมบี้ตกใจหมดเลย
เปลี่ยน skin เป็นสเลนเดอร์แทนไหม
อุ้ย เจ็บเจ็บเหี้ยเจ็บนะเว้ยเฮ้ย
อยาก
ขออภัยในคำหยาบนะฮะ กบเกลี้ยงเกลี้ยง แล้วจะหาเพชรเจอไหมวะ
เฮ้ยหาเจออยู่แล้วลึกขนาดนี้
มีแค่12พอดีเลย
พี่ต้องไปเฮ้ยมีทางอีกไม่ใช่เหรอ
ทางอื่นมีไหมวะ
ไอ้เกียวตัน มาต้อนรับอย่าง พี่น้อง เดี๋ยวไปเอาดาบ
ขุดไปยังไงจะทะลุ แลมเป็ดแลมเป็ด
ต้องไปเอาดาบมานะ เฮ้ยตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
โอ้ อะไรเนี่ย เอาเหล็กก่อนนะทำถังน้ำอะ
ตัดเหล็กไง
เอามากบ ไอ้พวกนี้ให้หมด
เขาไม่เรียก นะเขาเรียกว่าตัด
เยอะเกิน
เราเขาเรียกว่าตัดนะ
เหล็ก เก็บให้หมดเลย
ไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งก็ เด็กพ่อ เห็น
ทำผิดโถ กี้เจอน้ำอยู่จุดหนึ่ง
อุ้ยท้อง
ขุดแล้วขุดเลยฮะ มาครั้งนี้เจอแต่ทอง
เฮ้ยไม่ได้ แอค เราแอคมา
ไม่เจอเพชรเลย
เยอะเลยทอง
เซิร์ฟลื้อนี่ทองน้อยนะ ไอ้เพชรน้อยนะไม่ทอง ต่ำพูดผิด
ไม่ทำ
ต่ำที่ผุด
ยาก
เย็ดเป็ด
เกิด
อ้าวตกตาย ตายไปหนึ่งนะฮะ สมาชิกคลิปนี้ เดทไปวันนะวัน เดทไปอีกวันหนึ่งวัน
ไม่ได้นะ
เงิม อะไร แป๊บสิแป๊บสิ มาใช้อะไรตอนนี้ว่า กบใช้ให้หมดฮะหมด จะได้ไม่ลำบากในอนาคต
เด็ก
เรียบแหลมเป็ด มืดเชียร์ ทอชหน่อย ขุดทานนะ ทำเช่นนี้เพื่ออะไรเหรอ เพื่อขุดทานยังไงล่ะ โอ้นางเสือ
เหลือสอง ไม่ เสียงทีวีนี่ติดในไมค์เลย
ลำเป็ด
เชี่ย กลับ
ผู้เดียว
ใจพี่อ่ะ
ได้เจอ รักเธอฝันก็ยังอุ้ยอุ้ย
ลืม
อะไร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 กระต่ายมา พี่ปองครับกระต่ายมาครับทำไงฮะ
ไป เดี๋ยว ยังไม่มา
ลาวาหมดแล้วเบอร์โอ้เซ็งเลยนะเซ็งเป็ดเลย เซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งท่าน้ำเซ็งเครื่องบินเซ็งรถเซ็งตู้ ไปหาทางอื่นต่อฮะไม่ได้มันเป็นจิตวิญญาณมันเป็นจิตวิญญาณ เจอเพื่อนเก่า เฮ้ยใครอะใส่ชุดสีฟ้าอยู่หน้าห้องน้ำ
ใครวะ
อาเบะ โอ้ร้อน